ทีน สราวุฒิไม่เคยลืมไปเยี่ยมปอทฤษฎีหลังจากไปนาน 6 ปี เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแม่โบแวนด้าสหวงษ์ภรรยาของพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎีสหวงษ์ที่ต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสาวน้องมะลิเพียงลำพัง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน้องมะลิก็น่ารักจนกลายเป็นขวัญใจซุปตาตัวน้อยไปแล้ว และต้องบอกเลยว่าแม้ปอทฤษฎีจะจากไปนาน 6 ปี แต่ก็ยังคงอยู่ในหัวใจของคนไทยหลายๆคน และคงทราบกันดีว่าทางด้านโบแวนด้านั้นมีลูกชายคนคือน้องออโต้ซึ่งเป็นลูกชายกับอดีตสามีของโบแวนด้านั่นเอง และก็ต้องบอกเลยว่าน้องออโต้นั้นดูแลและรักน้องมะลิอย่างมาก เรียกว่าตามใจสุดๆเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทางด้านทีน สราวุฒิเพื่อนสนิทของปอทฤษฎีได้ไปเยี่ยมหลังจากไป 6 ปี พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าหลายปีไม่ได้แวะมาหา แต่ก็รู้แหละว่ามึงสบายดีอ่ะจะอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ให้รู้ การเมืองวุ่นวายเหมือนเดิม การบันเทิงกูว่าวุ่นวายกว่าอีก การเงินการธนาคารปวดหัวชิบ การกินการอยู่ลำบากบ้างดีบ้าง การงานแม่งหนักหน่วงแสนสาหัส ส่วนการบ้านกูไม่ได้ทำมานานแล้ว กูกลับก่อนนะ ต้องกลับไปแบกหามเหมือนเดิม แล้วจะแวะมาหาใหม่ ว่าแต่นี่ใครวะ คิดถึงมึงว่าปักหำ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ